ย้อนไปเนี่ยพี่ช้างเกาะติดการเมืองมานาน
ครับ
มันเคยมีไหมปรับคอรอมอแล้วสะเทือนแบบนี้
ก็มีบ้าง
มีบ้างนะฮะ
แต่ไม่เร็วขนาดนี้
แต่ครั้งนี้มันแบบ
มันแบบ ทันทีทันควันเลยทันเลยฮะ
after shock ทันทีเลยนะ ครับอืมแล้วมันไม่ใช่ระลอกเดียว
แบบ แบบ โอ้ต้องบอกว่าผู้นำเนี่ยยังไม่มีบารมีพอนะ
อืม
ที่จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกยอมรับกับการปรับครม.
อืมใช่ครับอันนี้เห็นเห็นชัดนะฮะแล้วก็เรื่องการสื่อสารที่พูดกันเยอะนะครับ
ถูกไหม เห็นชัดเลยนะ ถูกต้องนะฮะต้องบอกนะมาถึงเรื่องการแบ่งงานก่อนจะไป after shock เรื่องของคุณกฤษดาเนี่ยมันเห็นเลยว่า นายกรัฐมนตรีแบ่งงานแล้วตัวเองขาลอยนะ
ครับ <laughs> ใช่ฮะแบ่งไปแบ่งมา
เที่ยวนี้เนี่ย นะ
ตัวเองนี่ไม่มีที่คือคล้ายๆขาไม่ติดพื้นแล้ว
อ่ะ ครับ
นะฮะ
ปรับไปปรับมาก็ขาลอย
ครับ
นะเดิมเนี่ยถ้าพี่ก๊อฟตามข่าว
ครับ
อยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะและผมก็พูดตลอดเวลาพี่ก๊อฟก็พูดด้วยนะฮะว่านายกแผนเดิมเนี่ยจะออกจากรัฐมนตรีคลัง
ครับ
มานั่งนายกควบอะไรนะ
ครับกลาโหม
อ่ะกลาโหมปรากฏว่าทำไม่ได้
ครับ ทำไม่ได้
ทำไม่ได้นะฮะทำไม่ได้จากนายกควบคลัง
อืม ครับ
เหลือนายกตำแหน่งเดียว
อืม
มันดีหรือไม่ดีล่ะ
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าคือถ้าเราพูดกันตรงๆนะฮะก็คือเหมือนถูกลดบทบาทเหมือนกันนะ
นะฮะ อ่า
จากสองตำแหน่งเหลือตำแหน่งเดียวอะนะฮะ
นะ ถูกต้อง นะท่านนายกอาจจะบอกว่าผมจะได้โฟกัสงาน
อืม
นี่มากขึ้น
ครับ
ในฐานะนายกรัฐมนตรีก็แล้วแต่
ครับ
แต่ชื่อท่านเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะ
ครับ
นะย้ำอีกทีทีนี้อ้าวลอยในตำแหน่งนายกตำแหน่งเดียวไม่ได้คุมเศรษฐกิจละ
ครับ อืม ครับ
คุมความมั่นคงก็ไม่ได้คุมเพราะ
ก็ไม่ได้คุม อืม
แบ่งงานใหม่นะ ที่แบ่งให้หกรองนายกรัฐมนตรีไปดูตารางการแบ่งงานเลยพี่ก๊อฟ
ครับ ครับอืมชื่อแรกเลยฮะ
ครับ
ท่านรองกองฮะคุณภูมิธรรมเวชยชัย
งานกอง
กระทรวงแรกเลยที่ที่กำกับดูแลที่ได้รับการแบ่งงานมากระทรวงกลาโหมฮะ
อ่า ครับ เออ
อืม
ใหญ่นะ
คือแทนที่สมมติว่านายกเนี่ยไม่ได้ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการก็เอางานนั้นมาให้ท่านดูซะเลย
อืม
ก็ไม่ใช่ก็ไปให้
อืม
คุณภูมิธรรมอีก
อืม
นะครับเนี่ยกลายเป็นว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยได้ดูกระทรวงกลาโหมและจริงๆแล้วมันมีนอกนอกจากตารางนี้นะฮะ
เอ๊ะ อ่ะ
มันจะเป็นหน่วยงานความมั่นคงอีกหน่วยงานหนึ่งคือสอบตฮะ
ครับ สบต
แก้ปัญหาภาคใต้
อ๋อ
อืมอยู่กับท่านภูมิธรรมเหมือนกัน
เดิมเนี่ย เดิมเนี่ยเดิมสบตนี่ให้
คุณสมศักดิ์
คุณสมศักดิ์ใช่ไหมฮะตอนนี้ก็มาที่นี่เลย
ใช่ครับ ครับ
นะเพราะว่าคุณสุริยะไม่ถนัด
ครับ
นะก็มาที่นี่ต้องมา
คือที่ผ่านมาเนี่ยมันมีข่าวอยู่ครับว่าเอ๊ะเลขานุการและรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยไม่ได้รายงานตรงกับท่านสุทินมารายงานตรงท่านท่านนายกนะ
อ่า นายก
บิ๊กเล็กเนี่ยแต่ทำงานถูกเข้าขากันก็เลยมีข่าวว่าท่านนายกเนี่ยไปควบกลาโหมแล้วจะบิ๊กเล็กเป็นรัฐมนตรีช่วย
อ่า ครับ อืม อืม ใช่เอ้า
อ่า
คุณพิชัยล่ะฮะ
คุณพิชัยกระทรวงการคลังกระทรวงการต่างประเทศสำนักงบประมาณ
อ่า อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นรองนายกที่เป็นเบอร์หนึ่งของเศรษฐกิจ
ใช่ครับ
ถึงแม้ว่าจะแชร์อำนาจตามอะไรก็ตามเนี่ยตามโควต้า
ครับ
อ่าคุณสุริยะฮะ
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงคมนาคมกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงสาธารณสุขสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติและก็สำนักงานราชบัณฑิตครับ
อืม ครับ ครับ อืม ถือว่าไม่เบาเหมือนกันนะ
ไม่บอกเหมือนกันใช่ครับ
อ่าอ่าก็
บิ๊กป๊อตฮะพลตำรวจพลตำรวจเอกพัชรวาทครับกระทรวงทรัพย์ที่ตัวเองก็เป็นรัฐมนตรีว่าการอยู่แล้วนะฮะ
บิ๊กบอส อ่า อ่า
แล้วก็กระทรวงพัฒนาสังคมของพี่ท็อปนะครับวราวุฒิศิลปอาชานะครับ
อ่า อ่า ครับ
คุณอนุทิน ก็ไปรับผิดชอบกระทรวง
กระทรวงในสังกัดของพรรคภูมิใจไทยทั้งหมดเลย
อุดมศึกษา ในใน ของพรรคเขาทั้งหมดนะฮะกระทรวงแรงงานกระทรวงมหาดไทยกระทรวงศึกษาธิการ
ครับ อ่าครับ
คุณพีรพันธ์สารีรัตน์วิภาคครับ กระทรวงพลังงานกระทรวงยุติธรรมยกเว้น ดี เอส ไอ ครับที่อยู่กับนายกและก็กระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งเป็นโควต้าของรวมไทยสร้างชาติอยู่แล้วครับ
อ่าครับ อืม โควต้ารวมไทยสร้างชาตินะ ถ้าดูโครงสร้างอย่างนี้พี่กอบ
ครับ
มีรองนายกรัฐมนตรีที่ใหญ่สามคน
ครับ
นะก็คือหนึ่งคุณภูมิธรรม
ครับ
ใหญ่มาก
ใช่ครับ
ใหญ่รองลงมาก็คือคุณสุริยะ
คุณสุริยะใช่ครับอืม
อ่า พี่ซันนี่เนี่ย
ครับ
พี่สุริยะซันนี่นะครับ
<laughs> ครับ
รองลงมาคือคุณพิชัย
คุณพิชัย
นะ
ก็คือเป็นคนของเพื่อไทยทั้งหมดนะครับ
ครับ ที่เหลือเนี่ยเป็นโควต้าเท่านั้นเองนะ
เป็นโควต้า อืม
ส่วนการแบ่งงานรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมีสามคนเดิมเดิมคนเดียว
มีสามคน ใช่ครับ
ตอนนี้สามคนไปดูซิฮะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็คือคุณเพ้าจักรพงษ์แสงมณีนะครับไปดูสำนักงบประมาณสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติอันนี้เขาบอกว่าก็เป็นหน่วยงานใหญ่ที่สสก็ชอบนะฮะเพราะว่ามีการจัดสรรแหล่งน้ำอะไรต่างๆแล้วก็สำนักงานรัฐบาลพัฒนาดิจิทัลอันนี้มีคนบอกว่าเอ๊ะเกี่ยวกับเรื่องซูเปอร์แอปหรือเปล่าที่จะทำดิจิทัลวอลเล็ต
ครับ ครับ อ่า ครับ อืม อ่า ครับ แต่ว่าสำนักงบก็ต้องรายงานคุณพิชัยใช่ไหมอ่า
นะครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับอ่าคุณพิชิตพิชิตชื่นบานครับ
ครับ
อ่าได้ดูงานเยอะอยู่นะครับสำนักงานปลัดสำนักนายกสำนักงานเลขาธิการนายกสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติและก็สำนักงานราชบัณฑิตยสภาครับ
อืม อืม ครับ อืม อืมครับ
คุณจิราพรสินธุไพรครับสสน้ำตอนนี้ต้องเรียกรัฐมนตรีน้ำแล้วนะครับ
อืม อ่า
กรมประชาสัมพันธ์ครับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคอสมทและก็กองทุนหมู่บ้านครับ
ทำไมรัฐมนตรีน้ำไม่ได้ดูเรื่องน้ำ
อืมนี่นะ
เพราะนายกไปที่ร้อยเอ็ดบอกว่า น้ำไม่ขาดแคลนแล้วเรามีรัฐมนตรีชื่อน้ำ
ครับ
แต่ไม่ได้ดูเรื่องน้ำนะเพราะเรื่องน้ำกลายเป็นคุณจักรพงศ์ดูใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็เดิมเนี่ยมีข่าวว่าคุณจิราพรเนี่ยจะได้ไปอยู่กระทรวงเกษตรด้วยนะแต่ตอนตอนหลังเปลี่ยนมาเป็นกระทรวงอ่าเป็น
ครับ อืมใช่ ไม่ได้เปลี่ยน
ประจำสำนัก
ผู้กองมนัสไม่ให้
เอาไม่ให้ครับ
ผู้กองธรรมนัสไม่ให้
อืม
บอกว่าขอเหมากระทรวงนี้
ขอมากระทรวงครับ
เหมือนเพื่อไทยขอเหมากระทรวงการคลัง
ครับ
ใช่ไหมฮะ ก็ถ้าดูโครงสร้างเมื่อกี้นะฮะ ในรัฐมนตรีประจำสำนักนายกสามคนนี้ใครใหญ่สุด
ครับ อืม
ไปดูโครงสร้างอย่างนี้ดิ
ก็ต้อง ครับก็คุณพิชิตไหมฮะ
นะครับ อ่าคุณพิชิตชื่นบาน
อืม
นะพอดูสำนักอ่าสำนักปลัด
สำนักปลัดสำนักนายกสำนักเลขาธิการนายกสำนักเลขาธิการครม
นะ พอดูอ่า ครับ
กรองเรื่องเข้าครมทั้งหมดนะครับอืม
ถูกต้อง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นแล้วใช่ไหมว่าใครตัวจริงใคร
ครับอืม
ใครขึ้นหิ้งต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ ใช่ครับอ่า ท่านนายกนะครับก็
อืม
อ่าคือตอนนี้แบ่งงานมาใหม่เนี่ยก็ยังไม่มีรองนายกฝ่ายความมั่นคงเหมือนเดิม
ไม่มี
นะครับแต่ว่าท่านนายกเนี่ยก็ดูงานของหน่วยงานความมั่นคงบางส่วนนะครับก็คือกรมนสำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับสภาความมั่นคงแห่งชาติสมช
นะฮะ อ่า สมช อ่า
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อ่า
นะครับปปงแล้วก็
ครับ
ดี เอส ไอ ครับ
อืมแต่ว่าทหารนี่ไปขึ้นกับปี
ใช่ครับ
เบอร์หนึ่งรองจากนายกจริงๆก็คือพี่อ้วนภูมิธรรม
พี่อ้วนภูมิธรรมใช่ครับอืม
นะฮะ ต้องบอกงั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้ตอนนี้ดูสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็วุ่นวาย
ครับ <laughs> ปัญหาไม่จบครับปัญหาไม่จบเรื่องบิ๊กโจ๊กนะครับเรื่องนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่รวมถึงบิ๊กต่าย
ปัญหายังไม่จบใช่ไหม อ่า อ่า ครับ ครับ
นะครับที่มีปัญหาเรื่องคำสั่งอะไรต่างๆเนี่ย
ฮะ
พักราชการเนี่ยนะครับก็มีปัญหาอยู่
มีปัญหาอยู่ตอนนี้ยังไม่จบ
นะครับ ไม่จบ
นะฮะแต่ แบ่งงานในสำนักนายกรองนายกรัฐมนตรีประจำสำนักนายกแบ่งออกมาแล้วพอเห็นภาพว่าใครใหญ่ใครขาใหญ่นะว่าอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ
ไม่มีปัญหา
ครับ
เพราะมันแบบแบ่งตามโควต้าของแต่ละพรรคที่ได้และแบ่งโควต้าพรรคและก็แบ่งใครใหญ่ในพรรคเพื่อไทย
ครับครับ
นะ แต่ที่มีปัญหากลับเป็นที่กระทรวงการคลัง
ครับ
เพราะทันทีที่ ประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกเสร็จของครม.ชุดใหม่เนี่ย
อืม
คุณพิชัยชุณหวชิระนะฮะกลับไปกระทรวงเซ็นคำสั่งแบ่งงาน
ครับ ครับ
แบ่งยังไงครับไปดูหน่อย
นี่แหละครับ แบ่งนี่ดูคือถ้าดูจากหน้าจอเนี่ย
ครับ
อาจจะดูเหมือนหน่วยงานเท่าๆกันนะฮะ
ฮะ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับคือหน่วยงานหลักแล้วมันอยู่แถวบนๆนะครับแถวล่างๆเนี่ยเป็นพวกรัฐวิสาหกิจกับธนาคารอะไรพวกนี้นะครับอ่าอย่างเช่นคุณจุลพันธ์นะฮะรัฐมนตรีหนิมเนี่ย
อืม ครับ อืม ฮะ
กรมศุลกากรกรมสรรพากรกรมสรรพสามิตอันนี้สามกรมใหญ่
อืม สามกรมภาษีเขาบอกว่านี่น่าจะเป็นครั้งแรกครั้งแรกๆนะผมยังหาไม่เจอนะถ้าใครเจอช่วยบอกหน่อยนะเป็นครั้งแรกที่แบ่งให้รัฐมนตรีช่วยดูกรมสรรพภาษีกรมภาษีอ่ะสามกรม
ใช่ครับ ทั้งสามกรมเลยนะครับคนเดียวเลย
นะ ใหญ่มากรายได้ของกรมกรมที่คุมภาษีสามกรมเนี่ย
ครับ ครับ
โอ้โหล้านกว่าล้านบาทนะ
ใช่ครับอืม
เป็นหนึ่งในสามของรายได้ประเทศ
ครับคือเป็นที่มาของรายได้ประเทศนะฮะว่าง่ายๆนะครับ
ใช่ ใช่ แล้วไปดูธกส
ครับ
นะฮะซึ่งเป็นหน่วยงานที่ใหญ่
ครับแล้วก็จะทำดิจิตอลวอลเล็ตผ่านหน่วยงานนี้นะครับที่เหลือก็เป็นองค์การสุราโรงงานไพ่
อีกหน่วยงานหนึ่ง ครับ ไอ้ ที่เหลือ องค์การสุราโรงงานไพ่มันอยู่ในมันอยู่ในกรมสรรพากรอยู่แล้ว
กยศ ครับอ่าใช่ครับ
นะ ครับคุณเผ่าภูมินะ
นะฮะ คุณเผ่าภูมิเนี่ยอ่าสำนักงานเศรษฐกิจการคลังอันนี้ก็เป็นหน่วยงานสำคัญนะครับสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจมีกรมธนารักษ์ครับอันนี้ก็ดูแลเรื่องที่ดินอะไรต่างๆนะครับ
อ่า ครับ อืม โอ้ ที่ดินมหาศาล
ใช่ครับแล้วก็ได้ดูพ่วงไปเลยคือธนารักษ์
อืม พัฒนาทรัพย์สินอันนี้รัฐวิสาหกิจนะฮะ
พัฒนาสินทรัพย์ นะครับ ใช่ครับแล้วก็ Exim Bank อันนี้ก็ใหญ่ครับกองทุนการออมแห่งชาติบสย
อ่า ใหญ่ฮะ ดู ดูทั้ง Exim Bank และก็ เอส เอ็ม อี Bank
ใช่ครับ
ไม่เหลือให้พี่ตู่กฤษดาเลย
ใช่ครับจริงๆหน่วยงานระดับกรมเนี่ย
อ่า
มีแถวบนคืออันเดียวเลยนะฮะคือสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะอันเดียวเลย
ครับ แต่รัฐมนตรีไม่อยากดูอะ
ไม่อยากดูครับ
แปลว่าบทบาทน้อยมันทำให้การปรับครม.ของคุณเศรษฐามันไม่จบไง
ครับ
พอไม่ปรับครม.คุณเศรษฐาไม่จบนะพอรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลัง ประกาศลาออก
ลาออกครับ
ในวันรุ่งขึ้นทันที
ใช่ครับ
หลังจากนั้นคือวันที่แปดใช่ไหมถ้าไปเปรียบเทียบดูการแบ่งงานเมื่อ
อืม
สิบสาม กันยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
กับเจ็ด กันยา เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปดูการเปรียบเทียบสิตอนนั้นดูกรมบัญชีกลางนะ
ใช่ครับ
ใหญ่นะ
ใช่ครับ
การประมูลภาครัฐทั้งหมดนะ
อืมกรมสรรพสามิตอ่า
ดูกรมสรรพสามิตกรมภาษี
ครับสำนักงานปลัดกระทรวง
ดู อ่า
นะครับธนาคารกรุงไทยโอ้ใหญ่ๆทั้งนั้นออมสิน
เออ อ่า
ธอสฮะอาคารสงเคราะห์นะครับ
ตอนนี้ไม่ได้ดูสักแบงค์เลย
ใช่ครับ เอส เอ็ม อี Bank บสยเนี่ยฮะโอ้ทั้งนั้นเลยนะครับ
ก็ โดนหมดเลย อืม ก็ทำให้
ธนาคารไม่มีเลย
คุณกฤษดาตัดสินใจลาออกนะฮะ
ครับ
หลังจากนี้แล้วก็ นายกทราบข่าวก็โทร
ครับ
ให้คุณพิชัยคุณพิชัยถามคุณพิชัยคุณพิชัยโทรไปแล้ว
ครับ
ไม่รับสาย
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่รับสายแล้วก็ ปรากฏว่านายกโทรไปเอง
ครับ
นายกโทรไปเองนายกบอกว่า ก็โทรไปแล้วนี่นายกมาเล่าให้นักข่าวฟังโทรไปแล้ว
ครับ
ก็อธิบายว่าแม้ว่านักข่าวถามเนี่ยยังไม่เห็นใบลาออกนะ
ครับ
จากคุณพิชาจากคุณกฤษดาแล้วก็พอคุยกับคุณกฤษดาแล้วเนี่ยนะบอกให้คุณกฤษดาไปทบทวน